ใครไม่โก้ก็ช่างเขาแต่เราขับ revo ก็โก้ได้นะครับ อยู่กับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Prerunner นะ บอกเลยว่าคันนี้ได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า และมาพร้อมกับฟังก์ชันครบครันกันไปเลยทีเดียวสำหรับไฟด้านหน้าโคมไฟนี่ใสกิ๊กเลย มีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้พร้อมและตัดขอบคิ้วโครเมียมนี่ดูหล่อกันไปเลย กระจังหน้านะได้เป็นโฉมหน้าหล่อแบบนี้ เป็นสีดำ piano black ตัดด้วยขอบคิ้วโครเมียมและโลโก้อยู่ครบสวยงามชัดเจนมาก ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมขอบ สิบเจ็ด กระจกมองข้างนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้พร้อม โลโก้สัญลักษณ์ Hilux อยู่ครบหมด มือเปิดเป็นโครเมียมแท้ บันไดข้างขึ้นลงให้สะดวกด้วย ภายในนะบอกเลยว่าได้เป็นโทนดำเบาะผ้านั่งสบายเลย ไฟท้ายด้านหลังนี่เป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้มีกันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์มาให้ โลโก้อยู่ครบชัดเจน มือเปิดเป็นโครเมียม ตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน เป็นสีดำ piano black นะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้ พวงมาลัยเป็น multifunction มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะ วิทยุได้เป็น built-in จากโรงงานแอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้น และย้ำเลยว่าตัวนี้ได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับ